สวัสดีครับ ผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ครับ วันนี้ผมมารีวิวติดตั้งสินค้ากับ Yamaha Grandfilano นะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าคันนี้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับมีการ ใส่ในส่วนของบาร์ยาวอลูมิเนียม motowolf นะครับ แต่เป็นการเยื้องไปทางด้านหน้านะครับ ทางร้านก็จะมีการเปลี่ยนตัวน็อตสแตนเลสนะครับให้สูงขึ้นมานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของบาร์ยาวนะครับ อันนี้ก็ตรงนี้ยังมีพื้นที่อยู่นะครับ ไม่ไม่ไม่ติดอะไรนะครับ แล้วก็ใส่ตัวที่ยึดมือถือของ Quad lock นะครับ เป็นตัวใหม่เป็น Pro นะครับ ตัวนี้จะขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถในชุดมีขาต่อยื่นออกมาครับ ตัวนี้มีการถอดออกเพราะว่า จะให้อยู่มุมอยู่ด้านบนนะครับอ่าแล้วก็มีการใส่ในส่วนของกันสั่นนะครับ ชุดของ Quad lock Pro เนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยครับอ่าน็อตก็เป็นสีดำนะครับ อ่าแต่พวกตัวกดอะไรยังเป็นในส่วนของพลาสติกอยู่นะครับ เพื่อความยืดหยุ่นเนี่ยครับ อ่าดูกันรอบๆครับ แล้วก็ อันนี้นะครับมีการติดตั้งตัวอะแดปเตอร์ไว้ที่ในส่วนของด้านหลังของ อ่าเคสนะครับ อ่าตอนใช้งานก็ใช้งานไม่ยากนะครับ ถ้าสมมติถนัดแล้วก็ใช้จริงสามารถใช้มือเดียวกดได้นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้แนวตั้งนะครับ อ่าลักษณะแนวนอนก็เหมือนกันครับ ต้องกดก่อนนะครับ แล้วก็บิดไปครับ อ่าอย่างนี้ครับง่ายๆครับ ใช้งานง่าย นี่ประมาณนี้ครับไม่บังจอนะครับ ครับผมจากร้าน Jpshop สี่สิบห้า ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ